You feel it, can you feel it? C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 an Why don't we? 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 Why you feel it? Can you feel it? Can you feel?
ครับพบกับผมอีกแล้วนะครับก๊อฟคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับก๊อฟพามาชมบ้านนะครับที่สร้างใกล้เสร็จแล้วนะของทีมงานเรานะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับเป็นบ้านบ้านตัวนี้อยู่ที่ตั้งอยู่ที่คอนสายนะครับอำเภอเอ่อบ้านคอนสาย อำเภอกู่แก้วนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงปั้นหยานะครับหนึ่งชั้นนะครับบันไดทั้งหมดห้าขั้นนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับพื้นที่ตัวนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยในบ้านนะครับตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดตารางเมตรนะครับ อ่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดตารางเมตรประกอบไปด้วยนะครับด้านหน้าจะเป็นทางนี้ครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าก็จะมีราวบันไดมีครับมีบันไดแล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านนะครับ มีระเบียงหน้าบ้านให้แบบนี้ตอนนี้ตอนนี้ช่างของเรากำลังทำการติด อ่าเขาเรียกว่าอะไรที่ช่างอาจเขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย พนักพิงอ่ะพนักพิงครับเขาเรียกว่าพนักพิงกำลังติดพนักพิงและทาสีนะครับตอนนี้ สวยนะครับบันไดระเบียงหน้าบ้านค่อนข้างกว้างนะครับไว้นั่งสังสรรค์นั่งทานอาหารได้นะครับเดี๋ยวเราพาผมพาไปชมด้านในนะครับตอนนี้ ด้านในจะปีเดินเข้ามาก็จะเจอห้องโถงนะครับเข้ามาในตัวบ้านนะครับเราก็จะพบกับฝ้าหลุมขนาดใหญ่ครับสวยงามครับเป็นทรงโค้งมนนะครับตรงมุมจะเป็นโค้งตรงมนตรงมนนี้ครับ เป็นสี่เหลี่ยมมนแบบนี้นะ ห้องโถงแรกครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับ มุมนี้จะเป็นมุมทีวีนะครับ มุมนี้จะเป็นมุม <coughs> ตั้งทีวีแล้วฝั่งนี้จะเป็นพวก โซฟานะเราตั้งโซฟาตรงนี้ก็ได้นะกว้างนะบ้านนี้โถงถือว่ากว้างนะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนะครับอันนี้นะครับประกอบไปด้วยนะครับสามห้องนอนนะครับสามห้องน้ำครับหนึ่งห้องโถงแล้วก็ สองห้องครัวนะครับห้องครัวจะมีครัวข้างในแล้วก็ครัวข้างนอกนะครับลูกค้าต่อเติมเพิ่มนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปชมห้องที่หนึ่งกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ครับห้องแรก ถือว่ากว้างนะครับลูกค้าเลือกกระบ้านเลือกกระเบื้องได้สวยมากนะครับ กระเบื้องค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้นะแล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับตรงนี้นะเดินเข้ามาทางนี้ก็เจอห้องน้ำในตัวนะครับ อ่าห้องน้ำนี่ห้องน้ำในห้องนอนนะครับห้องนอนใหญ่ห้องน้ำก็กว้างนะครับตรงนี้เราจะติดเป็นกระจกนะตรงนี้จะมีกระจกปึ๊บแล้วก็สุขภัณฑ์อ่าชักโครกจะอยู่ตรงนี้นะครับชักโครกจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะมีซ่อนไฟด้วย ตรงนี้ซ่อนไฟเวลาเราวางของนี้มีไฟส่องมาจะสวยมากเลยนะครับ อ่าแล้วก็ตัว rain shower นะครับตัว shower ที่บริเวณนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นห้องนอนที่สองครับห้องนอนที่สองก็จะเล็กกว่าห้องหนึ่งนิดนึงนะครับแต่ว่าห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้าเลือกกระเบื้องเลือกอะไรได้สวยงามดีนะครับที่บ้านนะ เราก็จะมีส่วนช่วยลูกค้าเลือกนะครับเพราะลูกค้าก็เลือกเองเลือกเองบางส่วนนะครับห้องน้ำก็จะประมาณนี้ครับตรงนี้จะเป็นกระจกเช่นเดิมครับแล้วก็มีอ่างล้างหน้าตรงนี้ครับฝั่งส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกนะครับเป็นชักโครกตรงนี้แล้วก็บริเวณนี้จะเป็น ที่อาบน้ำครับติดอ่างติดที่อาบน้ำแล้วก็ตรงนี้มีซ่อนไฟไหม นี่ได้ซ่อนไฟไหมอันนี้ ห้องนี้ก็ซ่อนไฟเหมือนกันนะครับเวลาเราวางของวางอะไรก็จะมีแสงไฟมันจะสวยครับเวลาเปิดไฟไฟสีส้มสีอะไรนะ ก็ประมาณนี้ครับห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูโซนห้องที่สามกันต่อนะครับ ครับต่อไปเป็นห้องนอนที่สามนะครับห้องนอนที่สามก็จะประมาณนี้ครับห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนอนเนี่ยครับมันจะเป็น เปิดกว้างเปิดแสงเข้าเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่ามีทั้งหมดสี่หน้าต่างนะเราให้เป็นสี่หน้าต่างนะครับ แสงจะเข้าเยอะทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัดนะครับตัวนี้ก็เป็นทางวางทีวีนะครับทางห้องนะตรงนี้ไว้วางทีวีตรงฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวไปชมห้องครัวกันต่อนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับเพราะบ้านยังไม่เสร็จสมบูรณ์มากแต่ว่าก็ใกล้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราจะติดบานเลื่อนนะครับทางเข้าห้องครัวนะเป็นบานเลื่อน ส่วนตัวนี้เป็นส่วนของห้องครัวนะครับห้องครัวก็กำลังปูกระเบื้องอยู่นะครับอันนี้เป็นครัวด้านในนะครับ ครัวด้านในก็จะค่อนข้างกว้างนะเหมือนใหญ่ใหญ่เท่าห้องนอนนะครัวห้องครัวถือว่าบ้านนี้ทำห้องครัวใหญ่มากนะครับ นี่ครับบริเวณก็จะมีซิงค์ล้างจานนะซิงค์ล้างจาน แล้วก็จะมี ลูกค้าได้ติด ฮูดดูดอากาศนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ยังไม่ก่อยังไม่ทำกระเบื้องนะครับแม้กระเบื้องครับกระเบื้องสวยนะลูกค้าเลือกกระเบื้องพื้นแต่ละห้องออกโทนมันจะ ขาวดำประมาณนี้ครับขาวดำเทาประมาณนี้ อันนี้ห้องน้ำรวมครับห้องน้ำรวมจะอยู่ทางห้องครัวนะครับจะอยู่ทางหลังข้างหลังนะครับห้องน้ำนี้ก็สวยนะครับสีสีแบบที่ผมพูดเลยนะครับว่าสีขาวสีเทาแล้วสีดำนะครับ ลูกค้าจะคุมโทนประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็ มีห้องอาบน้ำเหมือนกันนะครับตรงชักโครกบริเวณนี้นะครับตรงนี้ก็ซ่อนไฟเหมือนเดิมนะครับตอนเสร็จเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูรอบหนึ่งครับว่ามันสวยแค่ไหนเวลาเราซ่อนไฟ ตรงนี้ครับตรงชั้นวางนะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้กว้างครับเวลานั่งจะเข้ามาอย่างนี้ ส่วนสุดท้ายนะครับเป็นส่วนต่อเติมนะครับ ตอนนี้ลูกค้าต่อเติมขึ้นมาครับเป็นครัวหลังบ้านนะครับเป็นครัวหลังบ้านขนาดกว้างมากใหญ่มาก เอาไว้
กำลังติดซิงค์ให้
ช่างก็กำลังทำงานอยู่ครับตอนนี้นะ ห้องพี่เอลองเดินไปกันนะลองสายกล้องมาไกลเดี๋ยวให้ดูขนาดความกว้างนะ เป็นครัวด้านนอกเราจะติดเราจะก่อแค่ครึ่งเดียวนะครับ อีกฝั่งนึงจะทำระแนงครับ เพื่อให้ระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับทำระแนงให้ระบายอากาศเพราะว่าครัวข้างหลังเขาจะใช้ทำอาหารแบบจริงจังนะครับ มีควันมีการทอดการอะไรมันจะมีกลิ่นนะครับนี่ครับห้องค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังติด อ่าพวก
บานซิงค์
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์พวกอะไรครับ สวยนะครับตรงคุมโทนไปเลย ลูกค้าคุมโทนสีดำสีเทาสีขาวประมาณนี้ครับบ้าน จะคุมโทนให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับบ้านนะครับ ครับผมก็สรุปนะครับบ้านนี้นะครับ จะเป็นบ้านขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตารางเมตรนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร แล้วก็มีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับสามห้องนอนสามห้องน้ำ สองห้องครัวนะครับห้องครัวแรกเป็นห้องครัวด้านในแล้วก็อีกครัวนึงจะเป็นครัวด้านนอกนะครับ อ่าแล้วก็หนึ่งห้องโถงใหญ่นะครับห้องโถงใหญ่ด้วยนะครับบ้านนี้นะครับเราทีมงานคนสร้างบ้านนะครับเรารับทำอยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนบาทนะครับตัวนี้ได้บ้านหลังใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะครับรวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้เราไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยนะครับ สองล้านหนึ่งแสนบาทนะครับถือว่าค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะครับ ถ้าอยู่ อยู่ในเลนส์นี้ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าโอ้ห้องน้ำถึงสามห้องน้ำเลยนะครับห้องนอนอีกสามห้องน้ำ <laughs> ห้องนอนอีกสามห้องนอนอีกนะครับตอนนี้ แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่เอนะครับจะถ่ายรูปภายนอกบ้านนะครับให้ดูนะครับว่าความสวยงามแค่ไหนนะครับถ่ายดูเบื้องต้นไปก่อนเนาะอันนี้อยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนบาทนะครับถ้าท่านใดครับสนใจนะครับสร้างบ้านกับเรานะครับทีมงานคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับยินดีนะครับให้บริการนะครับติดต่อที่เพจของเรานะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับหรือติดต่อเฮียเฟิร์สโดยตรงนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ครับห้า สี่ สองครับห้า ห้า เก้า แปดนะครับเฮียเฟิร์สยินดีให้บริการนะครับถ้ายังไงขอฝากช่องเออขอฝากช่อง YouTube ของเราแล้วก็เพจของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสร้างบ้านก็ติดต่อได้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับ
You feel it, can you feel it? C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 an Why don't we? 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 Why you feel it? Can you feel it? Can you feel it? Can you?